เดี๋ยวเก็บลาเวนเดอร์สีม่วงๆ กำลังบาน เพื่อนๆ เห็นตัว เขาเรียกอะไรนะ แมงภู่นะคะ แถวบ้านกุ๊กเรียกว่าแมงภู่ <laughs> แมงภู่หลายหลาย เขามาเอาน้ำหวานของอันดอกลาเวนเดอร์นะ เดี๋ยวไปเก็บทางพุ้น กรรไกรอีฉันอยู่ไส กรรไกร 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 เก็บทางนี้สิได้เห็นหน้ายายกุ๊กนำ เห็นชุดงามๆ นำ เอา อันกล้องคือเป็นอันเอียงๆ จั่งซั้น กล้องคือเอียงเนาะบัดนี้ กล้องคือเอียงเลงเงงจั่งซี้ <laughs> ต้องเว้าภาษาอีสานเด้อจ้า มันสิบ่ลืม อันเว้าอยู่ผู้เดียว อันบ่แม่นเว้าอยู่ผู้เดียว เว้านำอันนกนำหนูนำดอกไม้ดอกไม้จั่งซี้ล่ะเนาะ ตัดออก ตัดไปแซม ตัดไปแซมกับดอกอันผีเสื้อ สีม่วงเมื่อกี้เนี่ย สีม่วงงามงามเนี่ยเพื่อนๆ มันอัน หอมพร้อมเด้ลาเวนเดอร์ อันเคยได้กลิ่นอันพวกสบู่ พวกอันครีมทาผิว ที่เขาใช้น้ำหอม น้ำมันของดอกลาเวนเดอร์จากฝรั่งเศสเนี่ย ขึ้นชื่อ น้ำมันหอมระเหยลาเวนเดอร์ ใครๆ สนใจน้ำมันหอมระเหยลาเวนเดอร์จากฝรั่งเศส 100% ออร์แกนิก ทักทายกันมานะคะ เดี๋ยวจะสรรหาส่งให้จ้า มันหอมชื่นใจ ใช้หยดเดียวนะ น้ำมันหอมระเหยอ่ะ หยดเดียวเอาไปผสมกับครีมทาผิว หรือน้ำมันทาผิว อะไรอย่างเงี้ย มันจะหอมชื่นใจเนี่ย มันหอม หอมแบบ หอมจริงๆ อ่ะ อันนี้ไม่อยากตัดเขาเพราะว่า เขามีอยู่กอเดียวยายกุ๊กมีกอเดียว เพิ่งลงเมื่อปลายปีที่แล้วเนาะ มันก็กำลังเริ่มแตก มันจะขึ้นมาทุกปีทุกปี เวลาหน้าหนาวเป็นน้ำแข็งมันก็จะยุบหายไปเลย จะไม่เห็น จะเห็นแบบ <laughs> นิดๆ แต่แบบแห้งๆ เหมือนเขาจะไม่รอดนะ แต่ว่าเหลือเชื่อนะ มันก็พุ่งขึ้นมาสูงด้วยนะ แค่นี้พอแล้วเนาะ เอาไปแซมๆ เนี่ยค่ะ ดอกผีเสื้อเมื่อกี้ตัดเมื่อกี้นะ เข้ากัน เดี๋ยวจะไปตัดกุหลาบ เดี๋ยวพาไปตัดกุหลาบ ได้แล้ว ชมเชยดม หอมอ่อนๆ หอมเหมือนสมัยยายกุ๊กนะ ลูกอมฮอนน่ะ โอเล่ฮอน เนี่ย หอมมันเหมือนอย่างนั้นเลย โอเค ตัดกุหลาบกัน นี่ นี่กุหลาบอยู่นี่จ้า นี่จ้า นี่จ้า เดี๋ยวนะ ตั้งกล้องก่อนนะ อันนี้บานแล้วต้องตัดออกให้เขาขึ้นใหม่ ตัดออกให้เขาขึ้นใหม่ บาน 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 ตัดออก อันไหนบานๆ ก็ตัดออก เนี่ย อย่างบานๆ ถ้าบานมากอย่างเงี้ย ก็ตัดออกดีกว่าให้เขาขึ้นใหม่ ดอกตุมๆ อย่างเงี้ยเขาจะได้ขึ้นใหม่ นี่ก็ตัดประมาณนี้ค่ะ เนาะ เห็นเขาพาตัดกุหลาบให้ เนี่ย ตรงที่ข้อดอกเนาะ มันจะมีข้อแรก แล้วก็จริงๆ แล้วหักเอาก็ได้ค่ะ หักออกตรงเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ย แล้วเขาก็จะขึ้นตรงเนี้ยเต็มเลยนะ ดอกใหม่ก็จะขึ้นเต็มเลยแถวๆ เนี้ย จริงๆ หักเอาก็ได้ ข้อมัน เนี่ยค่ะ ให้เขาเหลือไว้อย่างเงี้ย มันจะออกไว แต่ถ้าเขาตัดแบบก้านเลย ถ้าตัดก้านเหมือนยายกุ๊กเนี้ย ก็เอาไปแต่งเนี่ย ก้านเนี้ยก็จะใช้เวลาหน่อยเนาะ ยอด มันจะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม อยู่ในช่วงที่ร้อนร้อนมาก มันจะแห้งไปเลย ก็เด็ดออก ขึ้นใหม่ สวยกว่าเก่า ในวันฝนตกก็เก็บดอกไม้สวยๆ มาจัดแจกัน หอมๆ ดอกที่บานแล้วก็โรย เอามาใส่ วางไว้ให้บ้านหอม จริงๆ แล้วกินได้ค่ะ อร่อยด้วย รสชาติแบบว่า ออกฝาดๆ หวานๆ มีเพื่อนๆ ในกลุ่มเขาเอามากินกับน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ย ก็ยายกุ๊กก็ทำตาม ก็เออ อร่อยดีเนาะ <laughs> แต่ว่าส่วนมากก็ ไม่ค่อยอยากจะกินเนาะ ของสวยๆงามๆ โอเคค่ะเพื่อนๆ มีความสุขในทุกๆวัน ความสุขก็สร้างเองได้ค่ะ ความสุขสร้างได้ สร้างเองเลย ชอบอะไรก็ทำกันไปเนาะ ชอบอะไรสนุก อะไรที่มันสนุกสุขใจก็ทำเลยค่ะ ไม่ต้องรอค่ะ ไม่มีข้ออ้างใดๆทั้งสิ้นค่ะ <laughs>